random นะคะ ความจริงในใจที่เขาอยากบอกคุณ อาจจะเป็นคนรักเก่า คนเคยคุยหรือว่าคนรักของคุณก็ได้นะคะ ค่ะ เขาบอกว่า ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น แสดงว่าคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เหมือนช่วงนี้คุณกับเขาห่างกันนะค่ะ แต่ เขาบอกว่าภายในตัวคุณนะคะ เขาก็ยังคงอยู่เสมอ แต่อาจจะเป็นในช่วงนี้ที่เขายังไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามที่เขายังไม่สามารถที่จะติดต่อคุณได้ค่ะ ที่จริงเขาก็บอกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณจะแย่แล้วค่ะ ฉันขอโทษนะค่ะ ที่วันนั้นฉันพูดไม่ดีกับคุณค่ะ แสดงว่าระหว่างช่วงนี้คุณกับเขาเนี่ยห่างกันค่ะ แต่ห่างกันแต่เขา คงไม่กล้าที่จะติดต่อคุณค่ะ เพราะวันนั้นเขาอาจจะพูดไม่ดีกับคุณ สิ่งที่เศร้าที่สุดที่เคยทำก็คือการเดินจากคุณไปทั้งที่เขายังรักคุณอยู่นะคะ เขาหวังว่าชีวิตจะมีปุ่มย้อนเวลาทำให้เขา ได้กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราลองมาดูไพ่ เสริมกันอีกนะคะ เหมือนมันมีสิ่งกีดขวางอะไรอยู่นะคะ ที่อาจจะทำให้เขา ยังไม่ได้กลับมาหาคุณ ตอนนี้เขารู้สึกเขาเหนื่อย หมดความหวัง ค่ะแต่เขาจะพยายามทำตัวให้ดีนะคะ ทำตัวเขาให้ดูดีให้มีค่า เพื่อเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณ เพราะเขาบอกว่า เขา หยุดทำให้ฉันนั้นรักคุณมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว คุณเขารักคุณนะคะ แต่ว่าในวันนั้นที่มีปัญหากันเนี่ย เขาอาจจะพูดจาไม่ดีกับคุณ แล้วเขาก็ไม่กล้าติดต่อคุณค่ะ เป็นความจริงในใจที่เขาบอกคุณ ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนจะหมดความหวังค่ะ เขารู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรที่ยัง กำแพง มันทำให้เขาไม่กล้าที่จะมาติดต่อคุณ